เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนป่าตาล ลาว พัฒนาเซียนป่าตาล เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างส่วนจับคู่ก็เข้าตรงๆแต่บ่เข้าตัวเน้น พี่น้องเฮากับเบิ่งคลิปย้อนหลังของเซียนป่าตาลได้ แอดเฮ็ด ร่วมไปเก้าสำนักนั่นเบิ่งคลิป ร่วมคลิปเก้าสำนักเบิ่งคลิปย้อนหลังใดของเซียนป่าตาลเนาะพี่น้อง วันพุธนั่น ลาวพัฒนาสามตัวบนมันออกสาม ห้าศูนย์ เลขล่างก็ออกหนึ่งสาม อันนี้คือของงวดวันพุธ ของเซียนป่าตาลเลขวิ่ง เข้ามาทั้งบนทั้งล่าง นี่ของเซียนป่าตาลอันนี้คือหลักฐานเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนป่าตาล เพิ่นเน้นให้อยู่ที่หกหนึ่งบ่เข่าพี่น้อง มาเข่าตัวร่อง มาเข่า ห้าศูนย์พี่ เข้าห้าศูนย์ตรงๆเลย ส่วนเลขวิ่ง มาทั้งบนทั้งล่าง เลขวิ่ง วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่ง ส่วนจับคู่ก็เข้าตรงๆสี่คู่สี่หาง เลขบนออก สามห้า ศูนย์เลขล่างก็ออกหนึ่งสาม เอามาตามกันต่อ ลาวพัฒนาเซียนป่าตาลวันศุกร์ ที่ยี่สิบแปด วันแรกสองทุ่มครึ่ง เซียนป่าตาล เซียนป่าตาลบนล่าง บนล่างวิ่งรูด หก เจ็ด บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด จับคู่ หกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ด สองเจ็ดสาม ส่วนตัวเน้น บนล่างวิ่งหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด จะมีสี่คู่สี่หาง หกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสามนี่เป็นตัวเน้น เจ็ดสามเป็นตัวเน้นนะพี่น้อง ที่มีสี่คู่คือยังงวดที่แล้วงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ ให้สี่คู่ ให้สี่คู่ วิ่ง ศูนย์กับหนึ่ง จับคู่กับสี่คู่ก็เข้าหาศูนย์ตรงๆงวดนี้เพิ่นก็ให้ สี่คู่ทอเก่า บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดจับคู่ก็มีหกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสาม เน้นที่เจ็ดสามฟันตรงเจ็ดสามเม็ดเดียวโคโลนะพี่น้องนะ เรียกกับหลายตัวหลายคู่หลายหาง เรียกกับสี่คู่สี่หางพี่น้องเฮากะ ลองลองเบิ่งเอาเต็มชุดรถพี่น้องสี่คู่เนี่ย แต่เป็นนักแน่ตัวเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม ขอบบุญขอบคุณเซียนป่าตาลหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เมื่อแรงสองทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮา โชคโชคมันมันรวยๆเฮงๆสู่ผู้สู่คน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม